อาจารย์หุ่นจะโผล่
ถ้าผสมมาฮอดนี่ก็
หอพัก
มาฮอดอยู่หอพักเลยเด้อ
หอพักของแท้
หอพักหอหอพักหญิงเนาะอันนี้นะ เนี่ยเบิ่งแม่นการตั้งเครื่องเนาะมื้อนี้นี่ แดกหน่อยหนึงเนาะ ก็เขาเจ้าได้ซักเครื่อง มีผู้สาวเนาะดังไฟ ดังไฟแต่งกินอยู่นอกเนาะ
คนอยู่บ้านห้องนี่ อ๋อน่าคอยกันมา
ตักเป็น
เมื่อวานแม่นขอหนึ่ง
เขาตักอันนั้นตักมันทุบเข้าไปให้มันเป็นอันนั้น
อันนี้ส่วนพักของอาจารย์เนาะ
เอี้ยมันเป็นเตี้ย ทางนี้ดีด้วย เว้ย เตี้ยทุกแบบ ทุกธรรมดาเลยไปเลย
อันนี้ หอพักผู้สายเนาะหอพักนักศึกษา ข้าพเจ้านี่ก็เป็นนักศึกษาเองเนาะ
ไม่กลัวนะ
นี่มาหอดแล้วเด้อมาหอดแล้ว ได้ยังประเดมาหอดพัก
อืมเดี๋ยวมาห้องนอนแล้วเด้อ อันนี้แม่นห้องนอนของนักศึกษาเนาะ หันผู้หนึ่งนี่เป็นกับอยู่เนาะจะไปใช้กับว่าซั่น
ฮัลโหลเด้อหลายแต่
โอ้นี่มันกล้องไง
เออเจ้าเจ้าชื่อหยังก็
ได้
น่ะ
ส่งตัว
ผู้บ่าว
ไม่ส่งตัว
ผู้บ่าว
คุณถามซื้อหัวซื้อก่อนเด้อ
เนี่ย
ผู้บ่าวชื่อหยังก็
ไอ้
ซื้อ
ห่วยบ่
เฮีย
ประคำใหญ่เด้อเนี่ย
ตอบเนาะ โอ้บ่มีสัญญาณเว้ย
ซื้อไอ้เฮียเด้อคนนี้นะเราบ่มีซื้อซื้อแต่เฮีย
มึงขึ้นมา
ได้จักโตผู้บ่าวน้อยอันนี้นะ
ยังมาเก็บมา
มันนี่บ่ฮู้ตอบไอ้นี่
เออเออเออ
โอ้บ่ได้จักโตเนาะอยู่ทุ่งหั่นน่ะ
มึงไปกลางกัน
ทุกคนแก้ว
แล้ว
อ้าว
สมมีสมหลายๆ
กินคลุกฉี่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
มิกซี่
กินกลุกกลุ กินกลุกกลุเด้อนี่นะ
มึงไปซื้อใหม่
กินกลุกกลุนี่
อันนี้เออว่าภาษาลาวนี่เออว่าจะได้วะ
ก็ก็
มะขอ
มาก็ก็เสียสิ
เอ้ยเนาะก็เกาะฉี่ว่าแนวนี้นี่เนาะ
เอาไปแก้นี่
เนาะ ได้ประมาณนี้เนาะอันนี้เนี่ย หมูฮะเอามาเนาะ
มึงไปกลางสิ เจ้าล่ะ
อ่า อืมมาฮอดนี่ก็หมู่เก็บมาเนาะ
เจียวไอ้
ภาษาผู้น้อยเอิ้นว่าครูส
คุส ให้เซล
ครูส ภาษาผู้น้อยเนาะอันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่า
Ka kumbusetu mukata.
นี่กงเกี่ยวหมดเลย
จำมัน
แต่ภาษาของเฮาเอิ้นว่าอันนี้นี่ เพลูซี เออ
ไม่รู้
เพลู
อืม
แม่นโอ
เบิ่ง
แม่นโอคอยก็ฮู้ได้เพลู
อ้าวสบหวาน หอมอีก
เออนี่จับมัน
จำเจียวก่อนเนาะ
เออ
จำเจียวก่อน
จับเจียวเดิม
ท่านผู้ชมเป็นจะได้นั่นก็เบิ่งเนี่ย
คือหวานจัง หวาน
จากละลาเจ็บเนาะ
บ่แม่นดอก
มา
น้ำพันมาฮอตคอยมืด
น้ำย่อยเลย แสบขนาดบ่แม่นย่อยอันนั้นของผู้หญิงเด้
แม่นเอา
ตัวไอ้ช่าง
ไปคือมันดีจ้ะ
โอ้ยอันนั้นนี่ตัวบ่ดีเนาะ
ก็บ่ต้องอ่านอันนี้บ่แม่นอันอื่น
ว้าว คนเจ็บเจ็บขา
อ้ายอ่า
ตัวต้องถ่ายแล้วก็คอยบึกอย่างขนาดกระเดียกระดอ
Yeah.
บ่นี่นี่แม่ไอ้ช่างแม่เฒ่านี่เก็บมานี่ช่าง โอ้ตก
ไม่เท่าอันนี้
อืม
โอ้ยไม่เท่าคือผมบ่เข้าเนาะ
แม่เฒ่าแม่เฒ่าพี่นอนนี่ก่อนแม่เฒ่าซื้อหยังก่อน ยังฮู้ซื้อแม่เฒ่านี่นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คอยก็บอกไปแล้วเด้อ
เออ บ่นอนเนาะ เป็นมันลดจงจอยมาอยู่มายามหมดบ่นอนนี่นะเบิ่งไหม
นี่มีคนผู้หนึ่งนอนอยู่ในนี้
หั่นมีคนนอนอยู่ นอนแต่ผ้าห่มซะเอาไว้
นอนแต่เบา
เนาะเตียงนี่ก็เตียงว่างเนาะ
มันคือว่าน
บ่มีคนเห็น
มันคือว่านจัง ไปคอยเอามา
ชีวิตนักศึกษาก็ประมาณนี้เนาะ
สุดแต่งกินยังเอามาคอยจะแต่งกินยัง
เต็มเลยโอ้ตัวนวล
ผู้ใด